สำหรับหลายคนที่ ได้รับสิทธิ์เราชนะแต่ว่ายังคงยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่ได้นะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเงินของท่านยังคงได้นะฮะ 7,000 ท่านยังคงได้ ไม่ต้องตกใจว่าเงินจะหายไปไหนหรือว่าจะไม่ได้ตังค์นะครับ คนที่ยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังก่อน 18 กุมภาพันธ์เงินก็จะโอนให้ท่านได้นะครับ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะฮะ งวดแรก 2,000 สัปดาห์ไปสัปดาห์ถัดไปก็สัปดาห์ละพันพันพันนะส่วนคนที่ยืนยันได้ที่หลังนะฮะก็จะไปทบไปนะฮะก็คือไปยืนยันแล้ว ยืนยันในแอปเป๋าตังได้แล้วนะฮะหลัง 18 กุมภา ก็จะได้ 3,000 ฮะสัปดาห์ต่อไปก็พัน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 จนครบ 7,000 เท่ากันเหมือนเดิมนะครับส่วนคนที่ยังคงยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่ได้สแกนใบหน้ามีปัญหาติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ